รียนใช่ไหมนักเรียน
นักเรียน
นักเรียนนักเรียน
นักเรียนก็จะมาฝึก
เอ้ยนักเรียนพยายามหน่อยห้ามกินเบียร์ห้ามเล่นโทรศัพท์กำลังทำอะไรอยู่
กำลังศึกษาครับคุณครู
ฉันเป็นครู
ครับ คุณครูทำไมน่ารักจังเลย
พยายามหน่อยทำเป็นไหม
เป็นครับได้
ฉันเป็นครูต้องต้องไหว้ก่อนไหว้ก่อน
สวัสดีครับ
อืม <laughs> เอ้ยนักเรียนพยายามหน่อยห้ามเล่นโทรศัพท์
นี่ว่าหน้าตาหล่ออย่างเดียวไม่ดีคารมก็คมคายคมหอกนี่อาจารย์ คนที่รอก็ว่ารอนะคนจะรอช่วยไม่ได้ด้วยทำอะไรอาจารย์
อืม
เย็บแผล
นี่เก๋
เด็กไหม
ฉันเป็นครูต้องต้อง
ส่งมาให้เลย
ฝึกการเย็บเริ่มฝึกยังไงนี่
ครับผม
ฝึกการเย็บแผล
ครับ
อืมอาจารย์เก่งหลายด้านเนาะ
อ่ะเหลือหายไปกินไป พอ เออ
โอ้ภาค
ไป เอาไปเลย ไปเลยตลาดไปเลย
เอาพอ
ไปเลย ไปเลย
ขอนี่หน่อยหนึ่งนะ
โอ้ได้เอาไปนึงได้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 ครับ
ชิ้นสองชิ้นหน่อย
จ้าจ้าเอาไป ไปเลย ไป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 
โอ้อาจารย์รูปหล่อเนี่ย
จ้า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 ขอบคุณมาก
โดนพ่อกันที
ครับครับครับ
ขอบคุณครับ
thank you
จันด้องจันด้อง
สอบบางโอ้ยพูดยังไงอ่ะอืมอ่อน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 นุนุใช่ไหมอ่อน
อ่อนนุ่ม
อ่อนนุ่นใช่ไหม
ศพอ่อนนุ่ม เราต้องระมัดระวังต้องใหญ่หน่อยหนึ่ง
อ่อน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 นุ่นใช่ไหม
อ่อนอ่อนอ่อนนุ่ม อ่อนนุ่มเราต้องใช้ไม้ละลาย
รู้รู้รู้ทำไมรู้เปล่า
ใช่
มีศอกผิวเหมือนเหมือนเหมือน
เหมือนหมู
เหมือนอ่อน
อ๋อ มีศพที่ว่าอ่อนนุ่ม
เหมือนคนแก่อันนี้ก็คือเหมือนคนแก่
อ๋อ
ใช่ต้องเบาๆใช่
ต้องเบาๆ ศพคนแก่เบาๆ
ต้องระวัง
ต้องระมัดระวังนิดนึง
ใช่ คนแก่ผิว เอ่อ ไม่ค่อยดี สวยเดี๋ยว นี่ก็ รู้ไหม
ลืมใช่ไหม
ใช่ ไม่เป็นไร ต่อไป รู้รู้จักวิธีก็พอแล้ว
คุณครูสอนงามโพดเนาะมันเด็กหน่อยมันก็ลืมอะเนาะเบิ่งแต่ครู มันก็เสียบเข็มผิดอะเนาะ นักเรียนเรียน เจอครูงามสิเบิ่งแต่ครูเสียบเข็มผิดติบัดนี้ เสียบที่ขาครูยากอีก ครูครับ ผมขออนุญาตเข้าห้องน้ำครับ ผมปวด
โรงเรียนไม่มีห้องน้ำ กลับบ้านกลับบ้าน
ผมปวด ผมปวดปัสสาวะ
โรงเรียนไม่มีห้องน้ำ
วันนี้มาเรียน มาเรียนกับคุณครูแอมม่าสัปเหร่อใต้หวัน
นี่นี่ใกล้ใกล้
เดี๋ยวนี่ไง
อ๋อไม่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 เป็นไร
พอยัง
อืม
อีกนิดหนึ่งนะ นี่มันเหลือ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  เหลือไว้รูรูหนึ่งนะ
รู้อะไร
อ่ะเสร็จละ
อืม โอเคต่อไป
ทีนี้ก็
อืม นั่นนี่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 สุดสุดท้ายแล้วสุดท้ายใช่ไหมสุด
อืม เออสุดท้ายสุดท้ายแล้ว
สุดท้าย
ไหนไหนอยู่ไหน
ใช่ สุดท้าย โอเคช้าช้า
อืมออกกันแล้ว
เยอะเกินไปแล้ว สุดท้ายไม่ต้องเยอะนี่นี่หนึ่งก็พอแล้ว
อืม
โอเคโอเค
คุณครูตาผมเริ่มมองไม่เห็นแล้วอ่ะปึ๊บ มาแล้วใช่ไหม
สองครั้ง
สองครั้งแบบไหนอันนี้เอาเอาออกก่อนเนาะ เอามือจับหรือว่าเอาอะไรจับ
ใช่นี่เปิด
จับได้
ใช้ไม่ได้ต้องเปิด
ต้องปล่อย
เปิดปิดปิด อ่ะเปิดเปิดใช่
นี่ ปึ๊บ กี่ครั้งหนึ่งครั้งแล้วอ่ะ
หนึ่งครั้ง
ปึ๊บ แล้วทำไงต่อ
ก็อีกครั้ง
แบบไหน จำไม่ได้แล้ว ใช่ไหม
ใช่
สอง
โอเค
แล้วกดไว้
ใช่
กดไว้แล้วก็
เข้าเข้าไป
เข้าไปข้างใน
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่เข้าไป
แล้วก็ดึง แล้วก็ปล่อยเลยใช่ไหม
ใช่ อืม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 
ใช่ไหม เอ้ยใช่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  ได้แล้วครับได้แล้วได้แล้ว
ก็อีกครั้งก็สุดท้ายสุดท้าย
ไหนเอาอีกอีกใช่ไหม
ใช่เอาอีก นี่ข้าว
โอ้มันต้องเอาเอา
อ่าใกล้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 ออกใกล้ใกล้ใช่ไหมออกใกล้ใกล้
อืม ใกล้ๆออก
ใกล้ใกล้ออก
อ่ะตรงไหน นี่ใช่ไหม
no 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 no
โอ้
ไกลไกลใกล้ใกล้
อืมดึงปุ๊บให้มันหายไปเลย
ใช่ใช่ใช่
ไกลๆ
อืมใกล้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 
จำไปแล้วอาจารย์ yes
กินแล้ว เรียนเรียนจบแล้วกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้าน
สวัสดีครับคุณครู
อืมกลับบ้านเรียนจบแล้ว เลิกเลิกเรียน